หนึ่งแต้มครับ เรียบร้อยครับ ร้อยครับ แล้วนะเรียบร้อยแล้วใส่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอเจอกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับกับช่อง Jimmy Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลาเหมือนเช่นเคยนะครับวันหยุดนะครับพอดีวันนี้ออกมาก็ตอนเที่ยงแล้วนะครับวันนี้แดดร้อนมากครับวันนี้ พอดีช่วงเช้าก็มีธุระครับเลยไม่ได้ออกมาแต่เช้านะครับตอนนี้แดดร้อนมากนะครับดูนะครับ มาถึงก็นั่งแล้วครับยังไม่ได้ตกปลาเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ จะใช้เหยื่อตัวใหม่นะครับของน้าพลลัวนะครับจากค่ายพลลัวนะครับนี่ครับเป็นเจ้ากบยางกาเรตนะครับ สีม่วงครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่าจะ มีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้คันนะครับนี่นะครับของโมโจแบทนะครับเวทแปดสิบหกนะครับตัวนี้ เล่นงานปลาช่อนนี่ก็พอดีครับตัวนี้นะครับรอกก็เป็นของไพโอเนียรอบแปดนะครับ นี่นะครับ ก็รอกราคาพันกว่าบาทครับก็ถือว่าคุณภาพครับใช้ได้ครับสมราคานะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมครับ หนึ่งแต้มครับ เรียบร้อยครับ ได้ ตีลากลากมาครับไม้สองไม้ครับตัวนี้ ไซส์สวยมากครับ ก็พอได้ครับตัวนี้ นี่ครับ กัด เต็มๆเลยนะครับ ไม่พลาดครับกัด กบยางครับกาเรตครับ ตัวใหม่ของค่ายพลลัวครับ เหยื่อยางตัวใหม่ของน้าพลครับ นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์ประมาณ สี่ขีดครับ นี่นะครับ สุดยอดมากครับ อร่อยครับ แม่ ออกมากัด เต็มครับ นี่นะครับเต็มคำครับช่อนครับ โอ้โหพุ่งออกมา สายสวยครับตัวนี้ เต็มคำครับ นี่ครับ กาเรตครับพุ่งออกมาจากหญ้านะครับเนี่ย สุดยอดมากเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ เต็มเต็มคำเลยนะครับ กัดไม่ระแวงนะครับลงคอเลยครับ นี่นะครับไซส์ปลา ก็สวยงามครับ โอเคครับสุดยอดครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูร่องตรงนี้กันนะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่า พุ่งมากัด มากัดแล้วนะครับเรียบร้อยครับโอ้ยไซส์ อยู่ครับ เดี๋ยว โอ้โห ออกมากัดจากหญ้าครับ แหมเดี๋ยวเอา gripper ก่อน กัดไม่ค่อยเต็มครับเดี๋ยวหลุด ไซส์ก็สวยๆเลยครับเนี่ย หลุดแล้วครับ โยนไปนู่นก่อน แม่ สวยงามครับตัวนี้ นี่นะครับ ไซส์ก็ สวยๆเลยครับตัวนี้ กัดกบยางกาเรตนะครับของน้าพลลัวนะครับ นี่ครับกัด ช่องนี้เลยครับร่องนี้เลยครับ โยนไปไม่กี่ไม้นะครับกัดเลยครับ นี่ครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ โอเคครับ